สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตรวจการบ้านนะครับของคุณนุยนะครับผมในลายเซิ้งบั้งไฟนะครับผมก็ ถือโอกาสนะครับทำคลิปแล้วก็จะได้อธิบาย เทคนิคเพิ่มเติมที่เวลาที่ผมสอนเล่นพิณออนไลน์ไปนะครับ อาจจะมีบางจุดที่ ทำให้ ผู้เรียนอาจจะไม่เข้าใจกระจ่างนะครับ ก็เป็นการทำคลิปให้ผู้เรียนได้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็มาดูไปพร้อมกันนะครับผมว่าผมจะมีเทคนิคเพิ่มเติมให้ได้ยังไงนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดู ที่คุณนุยเล่นกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ดูโน้ตที่ ส่งให้คุณนุยเล่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะ มาบอกเพิ่มเติมนะครับว่า มีจุดไหนที่ต้องพัฒนาบ้างนะครับผมโอเคครับเริ่มเลยนะครับ เมื่อกี้ อ๋อตัวนี้ เล่น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวต้องถ้าเล่นชัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ เลโดลาโดเลลาโดตึนแบบนี้นะครับ มันห้วนๆไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเพิ่มตรงนี้ได้ก็จะดีนะครับ เป็น นะครับ ข้อมือก็อ่อนๆนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไป ท่อนต่อไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวน่าจะหยุดไม่ครบจังหวะนะครับ เดี๋ยวขอฟังใหม่ เดี๋ยวนะครับ 1 2 3 4 1ขาดไป1จังหวะนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4ครับต้องมาอีก1เคาะนะครับ โอเคท่อนนี้ มาอีก1เคาะนะครับผมโอเค 2 3 4อืม เดี๋ยวนะ เหมือนจะเกินไปนะครับเกินไปนิดนึง แต้วแต้ว เกินท่อนนี้เกินไปนิดหนึ่งนะครับ ในท่อนที่ตรงนี้นะครับ เกินไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมไล่ดูไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเอามาตั้งแต่ตรง กอตรงนี้นะ หนึ่งเตดึง มิโด มิโดเลลาเลเตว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  นะฮะต้องเป็น ใช่ ตรงนี้ เราเล่นเกินไปนะครับเราเล่นเกินไปตรงนี้ นะครับ เกินไปเหมือนเราเล่นตรงนี้เพิ่มขึ้นไป เหมือนเราเล่นตรงนี้ เพิ่มขึ้นไปนะครับมันเกินไปมันต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็น สมมติว่ากอมานะครับ โด มีเลมีโดมีโดเลลาเลแตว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  ในจุดนี้นะครับผม ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกอตั้งแต่ตัวมีมานะครับ แล้วก็โดมีเลมีโดมีโดเลลาเลแตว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  โอเคนะครับ ปรับตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปท่อนต่อไปเลยนะครับ มีท่อนเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรง สมมติว่า ผมเล่นมาตั้งแต่ นะครับคือจะเล่นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าตามเป็นตามโน้ตที่ผมพาเล่นก็จะเป็น นะครับลาโดลาลากับโดจะติดกันนะครับ หรือว่าเป็นแบบที่เราเล่นเมื่อกี้ก็ พอไปอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็น อันนี้คือแบบที่เราเล่นตอนแรกนะครับถ้าเป็นแบบเวอร์ชันของผมนะครับผมเวอร์ชันที่ผมแกะมาก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้พอได้อยู่นะครับผม จะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับผมโอเค ท่อนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นที่ผมเล่นนะครับก็จะเป็นตึนมีแตวแตวลาแตวซอนนะครับแล้วก็ เลซอนนี้จะเป็นขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงลงขึ้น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 ลง เดี๋ยวผมเล่น39ถึง40ให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม เลซอนนะครับ ขึ้นลงจะไม่เลซอนนะครับ จะเป็นแต่แด นะครับเลซอนแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะเล่นแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่มันอาจจะขาดสำเนียงไปนิดนึงนะครับ อืม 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 อันนี้ก็ น่าจะไม่ครบเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ถูก อันนี้เกินไปนะครับ ในตรงนี้น่าจะเกินไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฟังมาตั้งแต่ ซอนโดลาซอนโดลาโดซอนลาโดซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดซอนลาโดซอนซอนลา อันนี้เล่นเกินไปหนึ่งห้องนะครับผม เราเล่นเบิ้ลมานะครับผม โอเค ก็ตัดออกห้องหนึ่งที่เราเล่นเกินมานะครับผมโอเค นะไปต่อเลยนะครับ โอเคครับถึงวรรคที่57นะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ มีจุดที่ต้อง พัฒนาก็แล้วกันนะครับผมก็ ชื่นชมในความพยายามของคุณนุยนะครับผมที่ลายนี้บอกเลยว่าเป็นลายที่แบบว่า มีความสลับซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นมานะครับผมแต่ก็ ผมจำได้ครั้งล่าสุดที่ น่าจะสอนคุณนุยไปนะครับน่าจะถึงแค่วรรคที่24เองนะครับแต่ว่าคุณนุยก็ทำการบ้านแล้วก็แกะมาก่อนนะครับถึงวรรคที่57เลยนะครับผมก็ชื่นชมในความตั้งใจตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่ต้อง เป็นพัฒนาก็แล้วกันนะครับผมคือโดยรวมก็เล่นดีอาจจะมีจุดที่เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับอย่างจุดที่เกินมานะครับเวลาที่เล่น ก็ควรที่จะนับจังหวะไปด้วยครับโดนับแล้วก็นับไป4ครับ1 2 3 4 1 2 3 4โด มีเลมีโดมีโดเลลาเลเตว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  นะครับก็พยายาม ฟังตัวอย่างที่ผมเล่นแล้วก็พยายามเล่นตามดูนะครับผมก็ มีแค่นิดหน่อยนะครับถ้าเราปรับตรงนี้ได้นะครับเพิ่มเติมลูกเล่นตรงนี้ได้นะครับผมก็จะทำให้การเล่นพิณของเราเพราะมากขึ้นนะครับผมก็ ส่วนที่ต้องเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ข้อมือที่ มีบางช่วงที่เราอาจจะเหมือนยังเกรงอยู่นะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ ดีใจนะครับดีใจที่เราเล่นได้นะครับผมแล้วก็ กำลังอยู่ในเส้นทางนะครับเส้นทางที่จะ เล่นพิณ คล่องเล่นเป็นพิณลายที่เราต้องการนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับผมก็เคยผ่านในจุดๆนี้มาก่อนนะครับผมก็สู้ๆครับผมบ๊ายบายครับ